รัตนาธิเบศร์เป็นอีกหนึ่งสุดยอดทำเลของจังหวัดนนทบุรีเลยนะครับ เพราะโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงบางใหญ่บางซื่อที่กำลังก่อสร้างไปตามแนวถนนสายนี้ มีความคืบหน้าไปเยอะเลยทีเดียว ข่าวคราวล่าสุดนะครับ เห็นว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยก็น่าจะได้ทดลองใช้กันแล้ว ยินดีด้วยนะครับ และก็ไม่ต้องรอรถไฟฟ้าสร้างเสร็จหรอกนะครับ ในทุกวันนี้เองเนี่ยรัตนาธิเบศร์ก็ถือว่าเป็นทำเลเกรด A ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะแนวโน้มการพัฒนาและการเจริญเติบโตด้านต่างๆ มีสูงมากๆ ไม่ใช่เฉพาะในวงการบ้านจัดสรรเท่านั้นนะครับสำหรับธุรกิจห้างสรรพสินค้า แถวนี้ถือว่าเป็นสนามแข่งขันใหญ่เหมือนกันเลยนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยในตอนนี้นะครับมีอยู่ สอง จุดใหญ่ๆ คือ แถวเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ครับกับที่แยกบางใหญ่ ซึ่งที่แยกบางใหญ่นี่แหละครับที่จะมีโครงการระดับบิ๊กบึ้มเพิ่มเข้ามาอีก เช่นเซ็นทรัลเวสเกตขนาดที่ดินโครงการนี้กว่า หนึ่งร้อย ไร่เลยทีเดียวนะครับ ส่วนตรงข้ามก็จะเป็นเมกะบางนา สอง ครับ ซึ่งจะมีห้างระดับโลกอย่างอีเกียเป็นแม่เหล็กสำคัญเลยอ่ะทีนี้มาดูในด้านของตลาดที่อยู่อาศัยกันบ้างดีกว่าครับ จะว่าไปก็เป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงเลยเหมือนกันนะครับ ที่โครงการประเภทต่างๆเนี่ยจะขยับออกมานอกเมืองมากขึ้น เพราะที่ดินในเมืองเนี่ยแพงมากจริงๆครับ แต่ทำเลนอกเมืองเนี่ยหรือว่าชานเมืองที่ฮิตกันเนี่ยก็ต้องเกาะไปตามแนวรถไฟฟ้าเป็นหลัก และยิ่งเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงเนี่ยโอ้โห โครงการที่จะขยายตามออกมาเนี่ยมีครบทุกประเภทเลยทีเดียว ถ้าเป็นคอนโดก็จะอยู่ในช่วงต้นๆอย่างพวกเตาปูนและติวานนท์ครับแต่ถ้าออกมาในย่านรัตนาธิเบศร์แล้วนะครับ ต้องบอกว่ามีครบทุกอย่างครับ คอนโดก็มี ทาวน์โฮมก็มี บ้านแฝดบ้านเดี่ยว โอ้ย อะไรจะครบขนาดนั้น และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ราคาครับ เริ่มต้นคอนโดสักล้านกลางๆ ขึ้นไปจนถึงบ้านเดี่ยว ห้าถึงหก ล้านบาทครับ ซึ่งเรทราคาในช่วงที่ว่านี้นะครับ เป็นราคาที่อยู่อาศัยที่คนส่วนใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของได้อย่างง่ายดายครับ ทีนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าโครงการไหนแบบไหนจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณ และงบประมาณที่อยู่ในกระเป๋าของคุณเนี่ยได้มากที่สุดครับอ่าฝากไว้อีกนิดดีกว่า อย่าลืมนะครับว่าคิดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายประจำวันในอนาคตด้วย มีรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็สะดวกอยู่หรอก แต่ค่าโดยสารไปกลับในแต่ละวันเพื่อซื้อความสบาย ก็อาจจะไม่ใช่น้อยนะครับ ยังไงอย่าลืมบวกตรงนี้ไปด้วย เพราะว่าน่าจะหลายตังค์อยู่นะ